ครับสำหรับกับผม พระทวีชัยชยาลังกาโร ในนามตัวแทนของนิสิตคณะครุศาสตร์ สาขา วิชาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนม ในครั้งนี้นะครับกับผม พร้อมด้วยคณะได้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่เน้นทักษะ การคิดนะครับมุ่งเรื่องของการคิดเป็นสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่ง ในการ จัดทำการเรียนการสอนร่วมด้วย ซึ่งความสำคัญนี้ได้กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ใช้เป็นกลยุทธ์ ในทางกระทรวงศึกษาธิการด้วย ซึ่งจะกำหนดให้ทุกสถานศึกษานะครับจะต้อง มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งไปยังผู้บริหารคณะครูอาจารย์จำเป็นต้องมีความรู้และก็ความเข้าใจทักษะอย่างแจ่มแจ้งนะครับในการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของ การถ่ายทอดทักษะกระบวนการคิดให้กับผู้เรียน เศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นแนวพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแนวพระบรมราโชวาทนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานในปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2517 นะครับในวันนั้น ซึ่งนะครับท่านบอกว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาที่อยู่เป็นพื้นฐานหรือว่าเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตของเราซึ่งจะมีหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไขอย่างที่ว่านั่นเองครับนั่นก็คือ ความมีเหตุผลความพอประมาณมีความคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับแล้วก็ 2 เงื่อนไขก็คือ มีความรู้คู่กันกับคุณธรรมนะครับในการจัดสรรงบประมาณ ต่างๆของประเทศของเราก็สำคัญนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ค่อยเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาประเทศนะครับเศรษฐกิจสังคมต่างๆของเราก็เหมือนกันนะครับเพราะว่านักการเมืองนะครับในการบริหารจัดการเศรษฐกิจของเรานั้นขาดความชอบธรรมนะครับขาดคุณธรรม ซึ่งจะกำหนดเอาตามพรรคหรือว่าตามนโยบายของพรรค ของตนเองในการบริหารจัดการประเทศนั่นเองครับในทั้งนี้อะไรก็ตามไม่สำคัญเท่ากับว่าการขาดความรู้และก็ทักษะในการจัดการเรียนรู้ของครูเราให้แก่ผู้เรียนครับตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าจะทำกระบวนการจัดกิจกรรมในการสถานศึกษานั้นเป็นลักษณะ ต่างคนต่างทำครับปัจจุบันนี้ต่างคนต่างทำ ขาดความเชื่อมโยง จะทำให้ผู้เรียนนี้เรียนเฉพาะเรื่องของความจำขาดทักษะในเรื่องของกระบวนการคิดในทั้งนี้นิสิตคณะครุศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 4 จึงได้ร่วมกันระดมความคิดจัดทำสื่อการเรียนการสอนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นกระบวนการคิดให้แก่ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับโดยผมจะอธิบายเรื่องของหลัก3ห่วง2เงื่อนไข ก่อนถือว่าเป็นฐานนะครับเป็นพื้นฐานเสาหลักมุ่งสู่ความสำเร็จนั่นก็คือ3ห่วงนะครับ3ห่วงจะเริ่มจากความพอประมาณความมีเหตุผลนะครับด้านนี้จะมีความมีเหตุผลแล้วก็การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นก็คือนี่เป็นหลัก3ห่วงถือว่าเป็นเสาหลักนะครับเป็นเสาหลักซึ่งจะมีปัจจัยนะครับเป็นปัจจัยเอื้อต่อการประสานเสาหลักนั่นก็คือ2เงื่อนไขครับมีความรู้และก็คู่คุณธรรมนะครับเรา จะทำเสาหลักของเรา3เสานี้จะต้องควบคู่ไปกับ2ตัวนี้ทุกส่วนครับถ้าหากว่าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ถ้าเรามีความรู้อย่างเดียวเราขาดคุณธรรมในการบริหารจัดการต่างๆนั้นก็จะล้มเหลวนะครับเราจะต้องควบคู่กันไปด้วยนะครับถ้าหากว่าเรามีแต่คุณธรรมขาดความรู้ก็ไม่สามารถจะทำงานนั้นสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรามี3ห่วง2เงื่อนไขเสร็จแล้วนะครับจะมีเป้าหมายสู่ความสำเร็จนั่นก็คือชีวิตและสังคมวัฒนธรรม แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจของเรานั้นนะครับตอนนี้ครับเรื่องของเศรษฐกิจของเรานั้นจะมุ่งสูงไปสู่ ความมั่นคงความยั่งยืนแล้วก็ ความสมดุลนะครับนั่นเองนี่คือหลักจุดสูงสุดของเราก็คือความยั่งยืนความสมดุลแล้วก็ความมั่นคงของประเทศของเรานะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับ3เสาเข็มนะครับที่เป็นรากฐานสู่ความมั่นคงของเสาหลักนี้คือการประยุกต์กิจกรรมต่างๆที่หลากหลายที่เป็นกลางโดยอาศัยการใช้องค์ความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมที่เชื่อมโยงกับหลักความพอประมาณนะครับความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นเองเพื่อเป็นศูนย์ มุ่งไปสู่ความสุขในชีวิตนะครับอยู่อย่างพอเพียงในการดำเนินชีวิตและทำให้เศรษฐกิจสังคมนะครับมีความมั่นคงยั่งยืนและก็สมดุลต่อไปซึ่งกิจกรรมต่างๆนั้นนะครับเป็นกิจกรรมที่ประยุกต์จึงสามารถที่จะ สามารถประยุกต์ได้อย่างหลากหลายในทุกระดับสังคมแล้วก็องค์กรต่างๆถือว่าเป็นฐานในการในเรื่องของ สู่ความจุดสูงสุดก็คือความสมดุลความยั่งยืนของเรานั้น มีฐานสำคัญหรือว่าเป็นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นห่วงโซ่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการต่างๆ ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านตรัสไว้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะครับว่าจะเป็นศูนย์อิฐแดง โรงเรียนผู้นำหมอดินต่างๆ เหล่านี้ครับเป็นถือว่าเป็นแขนงเล็กๆ เป็นรากฐานที่สำคัญนะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงยุคใหม่นะครับ นี่ก็คือสื่อการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะผู้เรียนเรื่องของการคิดนะครับ เรื่องของการคิดให้เป็นการสอนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ของในเรื่องของการคิดแล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับสำหรับกับผมนำตัวแทนของคณะครุศาสตร์ก็ขอจบการนำเสนอสื่อการเรียนรู้ที่มุ่งทักษะการคิดไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณครับ